สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลพาทุกคนทำ Powerball แบบคีโตนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ มาดูส่วนผสมค่ะ มี Almonds นะคะ แล้วก็เม็ดมะม่วงค่ะ แล้วก็เป็นมะพร้าวป่นนะคะ เป็นผงโกโก้ค่ะทุกคน แล้วก็ Equal นะคะ แล้วก็มีแคนเบอรี่ค่ะ มาทำกันเลยนะคะ เราก็จะผสมถั่วนะคะ เข้าด้วยกันกับผง Almonds แล้วก็ผงโกโก้ คนให้เข้ากันเลยนะคะ ถั่วทั้งหมดจะอบแล้วนะคะ แล้วก็เอามาปั่นนะคะ นำมาอบเองนะคะ แล้วก็จะใส่แคนเบอรี่ลงไปค่ะ ใครที่ เคร่งมากๆก็ถ้าไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นก็จะเติมน้ำอุ่นลงไปนะคะ เล็กน้อยนะคะ ค่อยๆทยอยเติมแล้วก็คนไปเรื่อยๆ ให้ตัว Powerball ของเราเริ่มเหนียวนะคะ มันจะเพิ่มผงโกโก้ลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าใส่น้อยไปค่ะ สัดส่วนส่วนผสมไม่ตายตัวนะคะ แล้วก็ใส่เพิ่มความหวานให้เขาด้วย Equal ค่ะ ใครจะใส่เป็นไซรัปหญ้าหวานอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เติมน้ำอุ่นลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมเลยค่ะ ขั้นตอนนี้สามารถใช้มือนวดได้นะคะทุกคน เสร็จแล้วเรามาปั้น Powerball กันค่ะ ปั้นอัดเขาเป็นก้อนกลมๆตามที่เราต้องการเลยนะคะ เมื่อได้เป็นก้อนๆแบบนี้เราก็จะ คลุกด้วยผง มะพร้าวอบนะคะ เป็นการตกแต่งเพิ่มสีสันให้กับ Powerball นะคะ จากนั้นก็ใส่ภาชนะไว้นะคะ เรามาทำลูกต่อไปกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเปิ้ลจะนำ ผงโกโก้นะคะ มาเคลือบเหมือนเดิมนะคะ ใช้ผงโกโก้แบบไม่หวานนะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ ปั้นไปเรื่อยๆค่ะทุกคน หน้านี้จะเป็น หน้าของเม็ดมะม่วงนะคะ ก็จะคลุกเม็ดมะม่วงค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปั้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ ออกมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคน สามารถทำกับ ผงมัทฉะก็ได้นะคะ รสชาติจะไม่หวานมากนะคะ อมหวานนิดหน่อยถ้าใครอยากหวานก็เพิ่มสารให้ความหวานได้ค่ะ ง่ายๆใช่ไหมคะทุกคนอย่าลืมไปทำตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ